ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับเหรียญตรงหน้าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็คือเหรียญ1 บาทนะครับรัชกาลที่6นะครับปีพ.ศ. 2460นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญนี้นะครับมันมีหลายพ.ศ.นะครับแต่ว่าวันนี้ที่เอามาให้ดูก็จะเป็นพ.ศ. 2460 เป็นตัวอย่างนะครับ2เหรียญเนี้ยนะครับมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญปลอมครับท่านผู้ชมพอจะทราบไหมครับว่า2เหรียญนี้เหรียญใดเป็นเหรียญปลอม คำตอบก็คือเหรียญซ้ายมือเหรียญแท้เหรียญขวามือเหรียญปลอมครับเหรียญปลอมจะใหญ่กว่าเหรียญแท้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนก็ได้นะครับว่าเหรียญที่เป็นเหรียญแท้นั้นจะมีขนาดแล้วก็มีลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ เหรียญปีพ.ศ. 2460นะครับ1 บาทนะครับขนาดที่ถูกต้องจะต้องขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง30มิลลิเมตรหรือ3เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักของ1บาทไทยก็คือ15กรัมนะครับนั่นคือมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเหรียญร5นะครับหรือร6ก็ตามทีนี้ นี่คือเนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินอันนี้เนื้อโลหะพวกนิกเกิลอะไรพวกนั้นปกติเนาะทีนี้ ท่านผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเหรียญแท้จะต้องหนัก15กรัมนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3มิลลิเมตร3เซนติเมตรอันนี้จากตรงนี้นะครับก็ประมาณ จากตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณ 2.5 บวกกับอีกนิดนึงอันนี้ประมาณ3เซนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้น้ำหนักจะต้อง15กรัมนะครับผมไม่มีไม้บรรทัดด้วยแต่ว่าชั่งให้ดูได้นะครับ 14.9 หย่อนไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็ผ่านกาลเวลามานานเนาะก็จะมีการหย่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปลอมเหรียญนี้นะครับเหรียญปลอมเหรียญนี้น้ำหนัก เท่าไหร่ 18.6 กรัมนะครับซึ่งน้ำหนักมันจะมากผิดปกติถ้าเหรียญใดนะครับน้ำหนักน้อยกว่าปกตินะครับเช่น12กรัมกว่าอย่างเงี้ยหรือว่ามากผิดปกติก็คือ 18.6 อย่างเงี้ยปลอมแน่นอนนะครับเหรียญแท้จะต้องประมาณใกล้ๆ15กรัมเนาะ ทีนี้นะครับจริงๆแล้วเหรียญเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับ ดูเหรียญแท้จนชินตาเห็นเหรียญปลอมจะรู้ทันทีว่าเหรียญนี้เหรียญปลอมนะครับดูหน้าช้างนี่ก็จะรู้ทันทีเลยเนาะแล้วก็ดูพระพักตร์นะครับของพระบรมรูปร.6 ก็จะรู้ทันทีว่าปลอมนะครับนะลวดลายมันจะแข็งๆนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยลวดลายมันจะอ่อนช้อยมากเลยนะครับพระพักตร์พระองค์เนี่ยดวงพระเนตรอ่อนช้อยมาก เนาะไม่เป็นไรอันนี้ก็เก็บไว้นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่ามันมีเหรียญแท้และเหรียญปลอมนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็คือเหรียญที่เคยระบาดนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปลอมนะขนาดมันจะใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางมันเนี่ยจะประมาณ36มิลลิเมตรนะซึ่งถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางแค่30มิลลิเมตรหรือ3เซนเท่านั้นเองแต่อันเนี้ย 3.6 เซนนะครับซึ่งขนาดใหญ่มากท่านผู้ชมก็ลองเห็นลองดูนะครับเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ จับดูรู้เลยเหรียญปลอมเนี่ยเห็นวางขายเราก็รู้เลยว่าเหรียญปลอมนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ 3-4 นาทีเพื่อที่จะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับอ๋ออีกนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมลอง ถือเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้พระเศียรของช้างเนี่ยชี้ขึ้นนะครับ เศียรช้างชี้ขึ้น พอหมุนปั๊บเนี่ยพระเศียรรัชกาลที่ 6 จะต้องชี้ลงนี้เป็นเหรียญที่ ของแท้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเหรียญปลอมเนี่ยนะครับ ลักษณะอย่างเด่นชัดอย่างหนึ่งคือถ้าเศียรช้างชี้ขึ้นเนี่ยพอหมุนปั๊บพระเศียรร6จะชี้ขึ้นด้วยนี่ปลอมชัดๆเลย เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดูได้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้ตรงนี้นะครับ การระบาดของเหรียญนี้ลดลงแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีหมุนเวียนอยู่นะเนาะก็ยังมีคนเอามาถามกันอยู่บ้างประปรายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไว้ครับ ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะครับสำหรับเหรียญต่อไปนะครับ ในตอนหน้าของส่องเหรียญไทยครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ